สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงาน
สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับยังไม่ทันขึ้นดอยก็รถหรูแล้วนะครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้
คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับ
ผมแค่เช็ครถเฉยๆมันไม่ได้พัง
เอาลอง เช็ครถทำไมสตาร์ทไม่ติดครับ
ติดแล้วครับ
เอ๊จะได้นี่มีรถละกันรถหรูติ๊ก
ไม่ได้รู้
แสดงว่า โอ้มีป๋าบุญเป็นไอดอลด้วยนะครับ125นะครับ ใช่ครับรถกิโล เดียวกันแล้วโอ้โหอย่าแซวไข่นี่125มาเดียวนี่แหมกันกะ แหมกันกะกิโล แต่นี่คือป๋าบุญ VIP นะครับ ท่านผู้นำนะครับ ท่านผู้นำกลุ่ม125เหมือนกันเลยนะครับเป็นไอดอลของน้องคนนี้นะครับ
พี่น้องเอ็นดูโรสายบุญ
รายงานนะครับ นี่นะครับ ช่างพีพาเพื่อนหลงนะครับ เรากลับมาเส้นทางเดิมเจอเพื่อนละ เหลืออีก2 คนหนึ่งนะครับ ไม่จะหลงซ้ำซ้อนนะครับ นี่ยังไงครับ สวัสดีครับติ๊กเจนรายงานครับ ตอนนี้อยู่แถว จะถึงสวนหินมหาราชนะครับ อำเภอรองนี่เราอยู่ในเขตอำเภอรองละ หลังจะออกบ้านน้ำรินนะครับ สองคนนี้กำลังช่วยกัน ทำอาหารไม่รู้จะดังทำไมนะครับ กับข้าวก็ไม่มี สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ ตอนนี้เรามาถึงป่าชุมชนบ้านน้ำริน เพื่อที่จะมาถวายเทียนพรรษาให้กับ สำนักสงฆ์วัดป่า ห้วยเกียง อันนี้คือ สายบุญนะครับ สายบุญตอนเช้าแต่ตอนเย็นนี่ ก็ต้องไถโคเพื่อช่วยชีวิตโคนะครับ ค่าเทอมค่าหอก็แพงนะครับช่วงนี้
ติ๊กเจดไปไหนมาเนี่ยอุตส่าห์รอติ๊กเจดตั้งนาน
ปูทีจวนปิ้งจิ้น ตรงปลามาหินตะกี้นะ บอกว่ามากินกับหมู นี่สายบุญนะครับ นี่สองพ่อลูก แชมป์นะครับแชมป์ เข้ารถเครื่องนักมาเจอ อันนั้นกลุ่มไหนเนี่ย มีนักแข่งหน้าใหม่ CF จุ้ยละมูไข่มาจอดตั้งหน้านี่พองนี่ ปูคาจิโมะคนหนึ่งละหกเก้านี่ นี่รถช่างน้อยนะครับ คลาสสิกสไตล์คลาสสิก โอ้วันนี้รถเยอะมากเลยครับ อันนี้เสื้อตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย อันนี้มาจากที่ไหนกันครับชุดนี้
โตครับผม
ที่ไหนกันครับ
สันโตนครับ
สันโตนี่ อ๋อบ้านสูงเม่นเหรอครับอ๋อ นี่สูงเม่นนะครับชุดนี้นี่เหมือนเสือเลยต่อ นั่นชามะนาวเลยครับ ครับผม โอ้เสื้อสวยนะครับใส่เป็นทีมนี่สวยเลยนะครับ
ตอนแรกมันอยู่บนมันนั่น กำลังมาลง
นั่นอีกกลุ่มนะครับนี่กลุ่มรถขี้หลูนี่ อันนี้มีรถไข่ลูกของครับ เฮ้อทีมเสื้อสีชมพูนี่ทีมไหนนี่ ตรงไหนมันนี่ ฮะ อ๋อแม่จ้วเออแม่จ้วเสื้อน้ำเงินเขาเปลี่ยนเสื้อไหมเอ อ๋อ วันนี้ผมมีรถลุเลยครับ อยู่ขี่ใกล้ช่างไว้เด้อครับไข่ดีรถลุมัน แค่125ขี่ใกล้ช่างไว้เด้อ
รู้ครับแค่จอดเช็คเฉย
ซ่อมคนเดียวได้โยก้า นี่มีป๋าบุญเป็นไอดอลนะครับ ชอบเบอร์125นี่โอ้โหน้ำใสแจ๋วเลยครับ
สมองกลางดำ
แต่ โอ้เห็นปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องขุน125จะ ว่ายน้ำโชว์นะครับ ติ๊กเจตจบการรายงาน สวัสดีครับติ๊กเจตรายงาน ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำบ้านน้ำรินนะครับเมืองรอง พี่น้องชาวอินโดโรได้มาถวายเทียนที่นี่นะครับ สำนักสงฆ์นะครับ บ้านน้ำรินนะครับ
เขานึ่งนี่ดู มีก่อนเขานึ่ง
กลับมาเดินมานะครับขากลับซ้อนรถ กับน้องนี่นะครับ <laughs> เอฟในตำนานนะครับ เนี่ยเห็นไหมทำบุญแล้วเห็นผลเลยนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงานครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะออกป่าแล้วนะครับ ผ่าความรก อันฮือโหดแสนรกนะครับ ออกมาเจอ น้องๆทาง ตาหน่อย โล่งหูหน่อย ติ๊กเจ็ดจบการรายงานครับ
ภวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อารัตนาศีลอาวะมยังพันเตได้ไหม เนี่ยอาวะพร้อมกันก็ได้
ไปที่เอา
อาทิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคาฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสังฆังสรณังคาฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระเขารู้ทั้งวง
เดี๋ยวเงาเถอะ กาลังสมัยยามิ
อาทินนาทานาเวร
ไม่ได้เข้าวัด
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พอคอยได้เข้าวัด
อภินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขา